ก็สวัสดีอีกรอบนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทปรีวิวที่ผมอัดไว้สำหรับ จากไลฟ์ที่แบบแบบ live stream อ่ะอืมของรีวิว Simulant นะครับ อันนี้ Simulant ก็คือหนัง ไซไฟอีกเรื่องหนึ่งที่ จะเรียกว่า ผมไปเจอโดยบังเอิญแล้วกัน แล้วเหมือนกับแบบโปสเตอร์อะโปสเตอร์ที่คุณเห็นอยู่ตรงตรงนี้ มันสะดุดตาผมมากอะถ้าสมมติแบบเดี๋ยว ถ้าสมมติใครได้เห็นแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าแบบมันน่าจะสะดุดตาหลายคนมาก แล้วทำให้ผมอยากไปดูว่าแบบเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันจะเล่าเรื่องอะไรทำไมโปสเตอร์มันดูแบบ เอ่อ ดูน่าสนใจขนาดนี้อ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ ก็ Simulant ก็อารมณ์ประมาณว่ามันเล่าอยู่ในโลกของแบบ โลกที่ เอ ไอ พวกแบบหุ่นยนต์เริ่มมีมามากขึ้นแล้วเหมือนกับ มนุษย์ก็เริ่มเกรงกลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเดี๋ยว เอ ไอ จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เสียกะสูญเสียการมนุษย์สูญเสียการควบคุมอะไรเงี้ยเออ หลังดูจบอันนี้ผมต้องบอกว่าผมดูที่ ผมยืมมาดูนะ <laughs> ผมอยาก ผมอยากลองของไม่ใช่อะไรเออ แต่ หลังดูจบต้องยอมรับว่าแบบมันมันมันแย่มันก็แย่จริงๆแหละแต่แบบ มันก็ ต้องบอกว่ามันมันลดราคาแหละก็ก็ก็พอหยวนหยวนได้ แต่ว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ ก็ไอเดียเหมือนจะน่าสนใจนะจริงๆมันมันไม่ได้แย่นะด้วยแบบคอนเซปต์อะแต่แค่รู้สึกว่าบทมันตลกอะ เอายกตัวอย่างยกตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือแบบพระเอกพระเอกจะเรียกพระเอกคนไหนดีพระเอกมันก็มีตั้งแบบสามสองคนมั้งเออเอาแบบล็อบบี้อาร์เมลแล้วกันล็อบบี้อาร์เมลก็คือคนนี้นะคนนี้ก็ล็อบบี้อาร์เมลแบบล็อบบี้อาร์เมลอยู่กับเอ่อจอร์แดน่าที่ที่แสดงเป็นมีอาในเอ่อฟาสอ่ะอืม เราจะได้เห็นแบบเส้นเรื่องเนี้ย ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าข้อเสียอยู่ตรงเส้นเรื่องเนี้ยเอา พูดง่ายๆคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดข้อดีไปก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยพูดข้อเสียตามมาข้อดีของเรื่องนี้คือแบบคอนเซปต์คอนเซปต์เหมือนจะน่าสนใจนะแต่แบบมันเล่าออกมาแล้วแบบ รู้สึกแบบสเปะสปะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะครับเรื่องนี้มัน มันก็ดูเหมือนหนังสตรีมมิ่งจริงๆอ่ะเออแต่ว่าบ้านเราก็ เออเอามาฉายลงอีกตามเคยผมก็ ขอไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แล้วกันแต่ว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ดูแล้วก็จริงๆ มันก็ดูไหลลื่นไปทั้งเรื่องนะมันก็คือถามว่ามันหนังมันแย่ไหมหนังใช่ครับหนังมันแย่แต่มันหนังมันแย่แบบในทางที่ดีนะคือมันดูแล้วมันก็ เอ่อเรียกว่าอะไรบันเทิงบันเทิงในแบบทางที่แย่ <laughs> จะเรียกแบบนี้ได้ไหม คือมันยอมรับว่าแบบมัน high concept ดีว่าเหมือนกับเอ้ยเล่าเรื่องแบบมนุษย์อะไรประมาณนั้นคือเปิดประเด็นมา ใหญ่แล้วเหมือนกับแบบเอ้ยถ้าสมมุติเป็นหนังแบบสเกลใหญ่ หรือแบบมีทุนมากกว่านี้เล่าดีกว่านี้เหมือนหรือว่าแบบมีคนเขียนบทดีกว่านี้ จะ แล้วเหมือนกับแก้บทให้มันน่าสนใจแล้วเหมือนกับเน้นไปที่จุดเดียวอ่ะไม่ใช่แบบเน้นไปนู่นนี่นั่นเยอะเกินไป มันจะผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะดีกว่านี้แล้วก็ ก็ประมาณเนี้ยส่วนงานสร้างผมรู้สึกว่าก็ปานกลางนะไม่ได้ก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ทุนประมาณนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคครับเอามาที่ข้อเสียกันบ้างข้อเสียผมบอกไปแล้วว่าแบบหนังเรื่องนี้คือ ไม่รู้อ่ะอาจจะต้องไปปรับปรุงบทมั้งแต่ว่าถ้าสมมติผมเชื่อว่า C แล้วก็ ซี จี แบบการดีไซน์แบบตัวละคร ก็ดูแบบเฉยๆอ่ะเฉยๆไม่ได้แบบ มันรู้สึกแบบตกยุคไปหน่อยอ่ะเหมือนหนังตกยุคอ่ะ <laughs> จะเรียกประมาณนี้ได้ไหมเออแล้วก็ เส้นเรื่องผมรู้สึกว่ามันก็ มันเยอะแต่แบบมันก็เยอะแบบก็ในระดับที่พอพอใช้ พอใช้ได้อะแต่รู้สึกว่าแบบเนื้อเรื่องคือมันวนเวียนวนเวียนวนเวียนแล้วเราต้องรอประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงอ่ะก่อนเนื้อเรื่องจะเดินในบางจุดนะ ผมรู้สึกว่าแบบมันก็ มันก็บางช่วงก็น่าเบื่อบ้างแล้วก็ บางช่วงแล้วแบบบางช่วงก็ ไม่รู้อ่ะแล้วพอดูจบก็ถือว่าแบบ ก็เหมือนก็ดูจบก็จบจบไปอ่ะไม่ได้รู้สึกแบบมีอะไรน่าจดจำอ่ะเออแต่แล้วก็พอกลับมาดูอ่ะยอมรับว่าแบบเออสิ่งที่น่าจดจำก็คือนางเอก <laughs> พูดพูดเล่นพูดเล่น เออ แล้วก็ฉากแอคชั่นอ่ะ เอาแบบคุณเห็นปืนใช่ไหมฉากแอคชั่นในเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันก็ มันออกไปทางแบบ ตลกมันจะจะเรียกว่าตลกก็ไม่เชิงอ่ะแต่รู้สึกแบบมัน weak มาก ดูธรรมดามากแล้วเหมือนแบบเน้นฉากวิ่งหนีซะมากกว่า มันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับรู้สึกพระเอกใช้โดรนแล้วเหมือนกับ หยุดแบบเฮ้ยไอเดีย แล้วเหมือนกับหยุดหุ่นยนต์ทุกตัวอะไรประมาณนั้นน่ะ มันเป็นไอเดียที่แบบน่าสนใจมากแต่แบบคุณ จู่ๆคุณก็เล่นแค่ฉากเดียวแล้วคุณก็ มันก็เล่นอีกแหละแต่แบบ ผมรู้สึกว่าไอเดียไอเดียคอนเซปต์มาแล้วแต่แบบแค่เหมือนกับ execution มันดูแบบตลกตลกกับแบบการกำกับการแบบ ควบคุมเนื้อเรื่องมันยังดูแบบตลกตลกไปหน่อยอ่ะเออแต่ก็ สำหรับผมก็ ก็ถือว่าเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ยอมรับว่ามันแย่นะแต่แบบมันมันสนุกที่มันจะดูหนังแย่โอ้พูดโอ้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันถ้าสมมติใครไม่ชอบแบบหนังแย่นะแต่ อืม แต่ยอมรับว่ามันก็ทรมานแหละที่ดูหนังแบบนี้ครับอืม สรุปแล้ว Simulant อาจจะไม่ใช่หนังที่แบบไซไฟที่แบบ perfect แต่แบบจริงๆไอเดียใช้ได้ ในระดับหนึ่งนะ แต่แค่ไม่สามารถเขาไม่สามารถแบบเล่นอะไรได้เยอะ อาจจะเป็นเพราะงบด้วยมั้ง อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่างบเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับรู้สึกว่าเท่าที่เช็คก็ข้อมูล ยังไม่เห็นข้อมูล ถ้า ที่ที่เห็นที่แบบตอนอัดคลิปนะ ยังไม่เห็นข้อมูลครับ อืม โดย Simulant นี้ก็จะเข้าฉายในไทยรู้สึกจะ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ อืม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามเพจและช่องหมาเกะหนังด้วยนะครับ